แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ศึกครั้งแรกของการแข่งขันพระหมื่นองค์ ข้าชื่อหวังอันอยู่ระดับที่3ขั้นที่5ข้าเย่เสี่ยวเอ๋ออยู่ระดับที่3ขั้นที่8เอ๊ะศึกแรกของข้าก็โชคดีมากที่ได้คู่ต่อสู้ที่มีระดับต่ำกว่าข้านะ สวรรค์เข้าข้างเจ้าจริงๆ เย่เสี่ยวเอ๋อระวังล่ะ โอ้ยเจ้าไม่คิดจะเล่นกับข้าก่อนงั้นเหรอ ฝึบผึก อาวุธลับงั้นเหรอเนี่ยฟิว อาวุธลับเนี่ยบินได้ช้ามากไม่เร็วเท่ากับผีเสื้อสีน้ำเงินเลยฝึบ มันไม่ง่ายเลยที่สู้กับข้านะจะบอกให้ปัว เกมนี้ข้าชนะแล้วเจ้าคิดสู้ข้าอีกเลยจะดีกว่านะ สำหรับข้ามันเพิ่งจะเริ่มเอง ถ้าอยากได้แชมป์ข้าก็ต้องก้าวไปทีละก้าว ฝึบ เย่เสี่ยวเอ๋อชนะอีกแล้ว6 เดือนก่อนที่ไม่มีพลังวิญญาณเลยแต่ตอนนี้เธอกลับสู้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เย่เสี่ยวเอ๋อชนะ3เกมติดต่อกันและเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ปีนี้น่าสนใจจริงๆเธอสามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นะ เอาล่ะทุกคนหลังจากการแข่งขันที่รุนแรง ในที่สุดการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศที่รอคอยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขอเชิญผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันพระหมื่นองค์ทั้ง8คนขึ้นมาบนเวทีเพื่อจับฉลาก ข้าได้เซนถ้างั้นคู่ต่อสู้ของข้าต้องเป็นคนที่ถือป้ายไม้ที่ชื่อแบบเดียวกันกับข้า ปลาที่ดูเหมือนยักษ์คนนี้ก็แข็งแกร่งมาก เขาอยู่ในระดับที่21แสดงว่าต้องไม่เก่งแน่นอน ตั้งแต่แรกเห็นก็มีกลิ่นอายการฆ่าที่รุนแรงบนร่างกายของเขา เซนใครได้เซนกัน คู่ต่อสู้ของข้าคือเธอสินะ ว้าวเมียหยุนจากส่วนหยวนเหมินนะเธอเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลยนะ เซนมาแล้ว โอ้ยข้าไม่คิดเลยว่าคู่ต่อสู้ของข้าในรอบก่อนรองชนะเลิศจะเป็นเจ้านะ ดูเหมือนว่าข้าจะโชคดีจริงๆเลยข้ามั่นใจว่าอย่างไงข้าก็ต้องชนะนะ <laughs> เมียหยุนศิษย์ของส่วนหยวนเหมินได้รับการฝึกฝนถึงระดับที่3ขั้นที่9โชคดีนะที่ระดับเดียวกันกับข้าเลย <laughs> การแข่งขันรอบรองชนะเลิศเริ่มต้นขึ้นแล้ว เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอกนะเจ้าจะยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้นะจะได้ไม่เสียหน้านะ เมียหยุนเจ้าอย่าเพิ่งดีใจไปเลยนะเรายังไม่รู้เลยว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะ มาดูกันว่าข้าจัดการเจ้าอย่างไง ฟิง ช่างเป็นวิชาดาบที่แปลกประหลาดจริงๆ มันร้ายกาจมาก ฟุบ ให้ดูเหมือนว่าเมียหยุนจะไม่ชอบลูกศิษย์ของเซี่ยวหยุนทาง ที่เธอจู่โจมทั้งหมดตั้งใจจะฆ่าให้ตายเลย ว่าไงล่ะ ลูกศิษย์ของเซี่ยวหยุนทาง นี่เป็นอย่างเดียวเหรอ วันนี้ข้าจะให้ชมฝีมือดาบของซวนหยวนเหมือนของข้าก็แล้วกัน ซวนหยวนจือเจี้ยน ฟิง วิชาดาบนี้รวดเร็วมาก เย่เซียวเอ๋อดาบจือเจี้ยนของข้าทั้งเจ็ดถูกส่งออกไปมันเร็วมาก เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก ฟิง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  ใครบอกข้าสู้เจ้าไม่ได้กันล่ะ ข้าต้องการที่จะดูความสามารถของเจ้าต่างหากเลยยะ เฟิงเย่วซาน ฟิง เพลงดาบประจันเซี่ยว ฉับฉับฟิงฟิง เอ๊ะเอ๊ะ เออ เป็นไปได้ยังไง เจ้าแค่ดาบสับขั้นที่8เท่านั้นเอง เจ้าใช้วิชาดาบประจันเซี่ยวได้จริงเหรอ โอ้ดาบจือเจี้ยนของเจ้ามี7อันไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสดาบประจันเซี่ยวด้วยการฟัน7ครั้งติดต่อกัน ดาบประจันเซี่ยว อะไรกันเนี่ย ฟุบ จับ หยุดนะ ติง การแจ้งเตือนจากระบบ ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณเข้าใจการเรียนรู้ หยุนบูด้วยตัวเอง อีหยุนบู เจ้าเรียนรู้เคล็ดลับวิชานี้ได้ยังไงกัน ฟุบ <laughs> อะไรจะดีแบบนี้นะ เป็นไปได้ยังไง ดาบประจันเซี่ยวของเจ้าจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ข้าบอกเจ้าว่าข้าใช้ดาบประจันเซี่ยว เจ้าจะเชื่อข้าไหมล่ะ เคล็ดลับที่ข้าเพิ่งใช้คือวิชาดาบประจันเซี่ยวของเฟิงเย่วซานนะ ข้าหัวล้านแล้วได้เห็นไหม นี่ข้าโดนเธอหลอกจนผมร่วงหมดเลยงั้นเหรอ พระเจ้านี่ข้าหัวร้อนงั้นเหรอเนี่ย ก็เป็นลมดีกว่า เย่เสี่ยวเอ๋อชนะ การแข่งขันคำว่าเซียนในรอบรองชนะเลิศ หัวล้าน เย่เสี่ยวเอ๋อชนะยังก้าวกระโดดถึงชนะคนที่ระดับสูงกว่าเธอได้ เย่เสี่ยวเอ๋อชนะอีกแล้ว นี่เป็นการโต้กลับแบบไหนกัน การแสดงของเธอน่าทึ่งมาก เย่เสี่ยวเอ๋อถึงกับโค่นหัวของเมียวหยุนช่างน่าขำจริงๆ ข้าชนะอีกเกมแล้วข้าไม่รู้ว่าจะได้เห็นเขาบนสแตนผู้ชมนั่นไหม แล้วประจันสีเงินล่ะก็จะแอบดูข้าอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะ พื้นที่พักคอย ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อผ้าและเสื้อคลุมที่ดูพิเศษจริง รูปร่างของเขาก็ดูหล่อด้วย ไม่คิดว่าเขาจะติด1 ใน 4ได้ ข้าไม่คิดว่าคนที่อยู่อันดับ3จะติดเข้ามาใน4อันดับแรกได้ ข้าได้กลิ่นเลือดนะ เอ๊ะสัญชาตญาณของข้าบอกว่าเดี๋ยวข้าจะได้เล่นกับเจ้าแล้ว อ๋อเหรอ ถ้างั้นเจอกันบนเวทีก็แล้วกันนะ คู่ต่อสู้ของข้าก็เป็นผู้หญิงเหมือนกับเจ้า และก็สวยเหมือนเจ้าเลย ดูสิข้าถลกหน้าของผู้หญิงคนนั้นออกมาด้วยละ เอ๊ะ ยิ่งสวยงามยิ่งน่าสนใจ ข้าจะทำลายมัน นี่เขาช่างบ้าจริงๆ เอามือสกปรกของเจ้าออกไปนะ <laughs> งั้นข้าไปก่อนนะ ข้าตั้งตารอคอยการต่อสู้ของเราบนสังเวียนก็แล้วกัน เอาล่ะทุกคน เราได้ผู้ชนะคนสุดท้ายของสี่อันดับแรกมาแล้ว นั่นคือ เซียงซาน เซียงซานก็อยู่ในระดับที่สี่ ข้ารู้สึกว่าเขาดีกว่าชายคนที่สักยันต์เสียอีก ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วย ข้าจะประกาศผลการจับฉลาก ชายที่มีรอยสัก ภูเขาน้ำแข็งที่เย็นชาและเฉยเมย ยักษ์ระดับสี่ ไม่ว่าคู่ต่อสู้ต่อไปของข้าจะเป็นใคร ข้าก็สามารถสู้กับเขาได้ มันน่าตื่นเต้นจริงๆ เย่เสี่ยวเอ๋อพบกับเสียงซาน ข้าเจอกับยักษ์เหรอ การต่อสู้ของเย่เสี่ยวเอ๋อกับเสียงซาน ระดับ3ขั้นที่8กับระดับ4ขั้นที่4การต่อสู้คงจะจบลงในไม่ช้านี้ นะโมอมิตาพุทธ อมิตาพุทธ อมิตาพุทธ เจ้าสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยอันดับ3มันน่าทึ่งมาก การต่อสู้ครั้งนี้ข้าจะไม่ออมมือแล้วนะ อภัยให้ข้าด้วย เขาไม่ได้ดูถูกข้าเลยสักนิดที่ข้าอยู่ในระดับ3ความเคารพนี้ข้ารู้สึกดีจริงๆ ขอบคุณพี่ชายข้าทำให้ดีที่สุดนะ ดาบโพอีออกมา เฟืองเยี่ยวซาน เซียวประจัน ฟิง ว้าไม่คิดว่าเย่เสี่ยวเอ๋อจะเป็นคนเริ่มโจมตีก่อน ยังทำร้ายเซียงซานอีกด้วย ผู้หญิงคนนี้ดุมากเลย เย่เสี่ยวเอ๋อมีฝีมือดาบที่ดีและแข็งแกร่งมาก ข้าใช้คาถาที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อสู้กับเจ้า ฟึบฟิง นั่นมันวิชาอะไรกันนะ วิชาพระอรหันต์ยาก มังกรและเสือจงมา ยาก ช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ข้าต้องหาวิธีเอาชนะเขาให้ได้ ฟิว พลังของเขาแข็งแกร่งมาก นี่มันอะไรกันเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าความคิดหนึ่งมีผลเหมือนฟองสบู่ในฝัน ความแข็งแกร่งทางวิญญาณของเจ้าหญิงหมดลงแล้ว ยอมแพ้เถอะอย่าสู้อีกเลย ยอมแพ้งั้นเหรอ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเย่เสี่ยวเอ๋อไม่เคยยอมแพ้ ข้ามาที่นี่ก็เพื่อชัยชนะเท่านั้น พลังจิตคือการดึงดูดรวบรวมพลังลมปราณเพื่อไปที่ฝ่ามือ นี่คือสิ่งที่องค์ชายสอนข้า ยากปึก <coughs> ช่างเป็นพลังฝ่ามือที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ นี่มันอะไรกัน ข้าขยับไม่ได้ ทำไงดี ขาข้ามันติด <laughs> แค่จับเขาไว้ข้าก็มีโอกาสชนะแล้ว พลังน้ำแข็ง ฟิง ขอบคุณองค์ชายซานสำหรับความหนาวเย็นนี้นะคะ ข้าคือผู้รักษาศีลพิชิตตำแหน่งสูงสุดและสวดมนต์พระสูตรโอมข้าจะไม่มีวันแพ้ที่นี่ ยากบึม พลังพุทธพุทธราสำเร็จโดยล้มเหลวในคราวเดียว ฟิง เอ๊ะ นี่เขามีวิชาใหม่อีกงั้นเหรอเนี่ย ตันเถียนและพลังจิตของข้ากำลังจะหมดลงที่ต่อสู้กับเขาอีกต่อไป ข้าทำยังไงกับพระพุทธมุทราดีนะ อยากพลังจิตของข้ากำลังจะหมดลงนี่คือระเบิดครั้งสุดท้าย เอ๊ะ ข้ามีพลังจิตเหลือแล้วนี่ข้าต้องแพ้แล้วจริงๆงั้นเหรอเนี่ย ฟุบ ฟิวเอ๊ะ ทำไมถึงได้มีพลังความเกลียดชังที่รุนแรงเช่นนี้ อย่าตายซะฟิง บก ฮะข้าถูกดาบปุยควบคุมอีกแล้ว ตายซะ เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้าตระวังให้มากเจ้าอย่าปล่อยให้ดาบปุยควบคุมเจ้าได้ง่ายๆอมิตาพุทธ ให้ตายเถอะเจ้าคือดาบของข้าข้าต้องเป็นคนควบคุมเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ จึก เฮ้ยโชคดีโชคดี คลิง เกือบไปแล้วดาบเล่มนี้เกือบจะทำให้ข้าฆ่าเสียงซานไปแล้วอะ อมิตาพุทธความรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดเป็นพรหมลิขิต การต่อสู้ครั้งนี้ข้าแพ้แล้วขอบคุณน้องสาวที่เมตตา ติ้งรอบรองชนะเลิศเย่เสี่ยวเอ๋อชนะเสียงซาน ว้าวพระเจ้านี่ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเย่เสี่ยวเอ๋อสามารถเอาชนะเสียงซานได้และเข้าสู่ด่านต่อไปเนี่ย แม้แต่การต่อสู้ระดับสูงเธอก็เอาชนะได้ยิ่งไปกว่านั้นเกมนี้ชนะด้วยความแข็งแกร่งจริงๆมันสวยงามและยอดเยี่ยมมาก เย่เสี่ยวเอ๋อมีอานุภาพมากเอ้ยข้าชนะแล้วจริงๆนะเหรอ ข้าเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ เย่เสี่ยวเอ๋อนี่มันอะไรกัน ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าได้รับบาดเจ็บมากจากการต่อสู้ครั้งนี้ น้องสาวนี่คือยาอายุวัฒนะระดับ2และช่วยปรับลมหายใจและการเจ็บปวดได้ มันจะช่วยเพิ่มพลังตันเจ็บของเจ้าได้เล็กน้อยรีบกินซะเถอะนะ ขอบคุณพี่ชายที่มอบให้ข้านะ ข้ารู้สึกว่าตันเถียนของข้ามีพลังเพิ่มขึ้นเล็กน้อยดูเหมือนมันจะฟื้นตัวได้ดีเลยล่ะ ระดับของยานี้ต่ำเกินไปที่จะปรับพลังที่จะควบคุมร่างกายเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ น้องสาวต้องรีบกลับไปพักผ่อนเถอะเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ งั้นข้าจะไปดูอีกเวทีหนึ่งก่อนนะว่าใครเป็นผู้ชนะ จะเป็นผู้ชายที่มีรอยสักหรือคนที่มีหน้าเย็นชาเหมือนน้ำแข็งพรุ่งนี้เจอกัน ดูเหมือนว่าการแข่งขันจะจบพอดีใครชนะกันนะ กลิ่นเลือดแรงมากเลยอะนี่มัน ชายที่มีรอยสักถูกฆ่าโดยผู้ที่มีใบหน้าเย็นชาเหมือนน้ำแข็งงั้นเหรอเนี่ย